สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้นะครับก็ฝนตก ตลอดทั้งวัน เราก็มาสำรวจดูนาข้าวนะครับ ว่ามีน้ำท่วมตรงไหนไหมนะครับ หรือว่าตรงไหนขาดน้ำไหม ก็เดินสำรวจ ตรงนี้นะครับก็เป็น นาตรงนี้นะครับ น้ำมันล้น ถ้าเราไม่ทำที่ระบายน้ำเนี่ย ไอ้คันนาเขาจะพังทลายได้นะครับ หลายคนก็อาจจะใช้ท่อ ระบายน้ำนะครับ แต่ผมใช้แบบง่ายๆนะเป็น ถุงดำนะครับ หรือว่าถุงพลาสติกอะไรก็ได้นะครับ เอามา รองเป็นทางน้ำลักษณะแบบนี้นะครับ ผมก็จะขุด ขุดลึกหรือไม่ลึกก็ขึ้นอยู่กับเรานะว่าเราต้องการได้น้ำขนาดไหน สำหรับผมก็ต้องการได้น้ำก็ประมาณสัก ครึ่ง ของต้นนะครับ ประมาณสัก ยี่สิบเซนโดยประมาณนะ ต้องการกักเก็บน้ำไว้ประมาณนี้ ผมก็จะขุดลึกลงไปก็ประมาณเท่าที่ผมต้องการนะ พอขุดแล้วเราก็เอาพลาสติกนะครับ มา ทำการรองนะครับ แล้วก็ เอาดินมากลบ ริม พลาสติกนะครับ เพื่อไม่ให้เขาเนี่ยปลิวไปไหนนะ เขาก็จะไหลลักษณะแบบนี้นะครับ มันเป็นการป้องกันดินพังทลายได้ด้วยนะครับ พี่น้อง นี่นะครับ ทำลักษณะแบบนี้ถ้าไม่ทำเนี่ย คันนาตรงนี้มันก็จะพังได้นะครับ นี่เห็นไหม น้ำก็จะไหลมาจากทางด้านนู้นนะครับ ไหลมา ไหลตรงนั้นนะครับ ตรงนั้นก็จะวางท่อใหญ่หน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นทางเดินเราต้องวางท่อ ตรงนั้นเป็นทางเดินครับ รถซาเล้งสามารถวิ่งผ่านได้นะ มันก็จะไหลเข้ามาตรงนี้ แล้วก็ปล่อยออกไปทางด้านนี้นะครับ นี่ อันนี้ก็เป็น อ้อยของญาตินะครับ ข้างเคียงนะครับ พี่น้อง นี่ครับบรรยากาศในช่วงยามเย็นครับ ฝนตกยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ ตรงนี้ เป็นข้าวขาวดอกมะลิหนึ่งศูนย์ห้าครับพี่น้อง อายุข้าวก็ประมาณ สี่สิบ วันโดยประมาณนะครับ เป็นนาดินทราย เพิ่งได้รับน้ำครับ ได้รับน้ำนี่ เพิ่งได้แบบน้ำเต็มเต็มคันนาเนี่ยแบบนี้เลย เพิ่งได้วันนี้เอง โอเคพี่น้อง เดี๋ยวผมต้องเดินเช็คดูสำรวจดู นาอื่นก่อนนะครับ สวัสดีครับ